ทำไมคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานหลายปีถึงเลิกกันได้ง่ายๆ แต่คู่ที่เพิ่งเจอกันใหม่กลับยึดติดกันแน่น คำตอบอยู่ที่ทักษะการฟังที่หลายคนมองข้าม งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียพบว่า คู่รักที่มีความสัมพันธ์ยั่งยืน ใช้เวลาฟังกันถึง70%ของการสนทนา นักจิตวิทยาค้นพบว่า สมองมนุษย์มีกลไกป้องกันตัว ที่ทำให้เราตัดสินคนใกล้ตัวเร็วกว่าคนแปลกหน้าถึง 3 เท่า เมื่อเราอยู่ด้วยกันนาน สมองจะสร้างแบบแผนความคิดที่เรียกว่า cognitive bias ทำให้เราคิดว่ารู้จักคู่ครองดีแล้ว จึงฟังน้อยลงและตัดสินมากขึ้น การวิจัยติดตาม 2,000 คู่รักเป็นเวลา 10 ปี พบว่าคู่ที่ฝึกฟังกันโดยไม่แทรกแซงหรือให้คำแนะนำ มีอัตราการแยกทางต่ำกว่า50%เทคนิคง่ายๆ คือ การใช้กฎ 3 วินาที หยุดฟัง 3 วินาทีหลังคู่ครองพูดจบก่อนตอบกลับ วิธีนี้ช่วยให้สมองประมวลผลข้อมูล และลดการตัดสินแบบอัตโนมัติ ผลลัพธ์คือความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น และความผูกพันที่แข็งแกร่งกว่าเดิม